วันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนะคะทุกคน เราจะไปเที่ยวราชบุรีกันค่ะทุกคน โอเค ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นรถนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะไปเที่ยวกัน เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวร้านอาหารนะคะพวกฟงคาเฟ่ต่างๆ รอดูนะคะทุกคน ไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงคาเฟ่กันแล้วนะคะ โอ้ยบรรยากาศนะคะทุกคน ปังปุริเยมากค่ะ
ตัวนั้นตัวดำสวย
ที่นี่นะคะ ตามธรรมชาติเนี่ยจะบอกว่าเป็นคาเฟ่ด้วย แล้วก็เป็นฟาร์มด้วยนะคะ มีทั้งคาเฟ่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีทั้งเอ่อฟาร์มข้างในตรงนู้นนะคะ มีให้อาหารสัตว์ด้วยนะ แล้วก็รวมไปถึงมีรถไฟให้นั่งด้วยนะคะทุกคน เลิศมากๆนะคะ นี่นะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในร้านนะคะ ร้านคาเฟ่เนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอาหารที่เราสั่งมานะคะ สเต็กไก่ค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็กินเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวที่ต่อไปที่เราจะไปนะคะก็คือ อุทยานหินเขางูอะไรสักอย่างนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศกันนะคะ ว่า เออมันเป็นยังไงนะคะและต่างๆนะคะเพราะว่านานทีเนาะกว่าจะคลายล็อกนะคะ แล้วก็กว่าจะได้แบบออกมาข้างนอกนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะแบบว่าแจ็คไม่ได้ไปเก็บรายละเอียดมากๆนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าคลิปหน้าเนี่ยถ้าได้พาไปไหนอีกเนี่ย รับรองว่าละเอียดยิบแน่นอนนะคะ รอบหน้านะคะ รอบนี้ก็ถือว่าแบบมา simple simple หลังจากโควิดเอ่อหลาย ๆ เดือนนะคะกว่าจะออกมาเที่ยวเนาะก็เป็นประมาณนี้นะคะ คือบรรยากาศดีมากนะคะ ใครที่ว่างๆหรือแบบอยากออกมาข้างนอกบ้างสูดอากาศข้างนอกบ้างหรือแบบเที่ยวต่างจังหวัดบ้างนะคะ ก็มาที่นี่เลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนไปไปกันดีกว่าเดี๋ยว ไปที่ต่อไปกันเลยดีกว่านะคะไป ทุกคนตอนนี้นะคะอยู่กันที่ เอ่อ
เขางูค่ะ
เขางูแล้วนะคะทุกคนนี่ เพิ่งมาถึงนะคะทุกคนก็ นี่นะคะใส่แมสนะคะ เรียบร้อยเพราะว่าอยู่ข้างนอกเนาะ มีผู้คนหลายคน ก็ต้องใส่แมสนะคะทุกคน จริงๆข้างนอกจะมีรูปปั้นงูตัวใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็เดินเข้ามาก็จะเป็นร้านค้าต่างๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้น เราก็จะเดินขึ้นข้างบนกันแล้วนะคะทุกคนก็จะเป็นบันไดต่างๆนะคะ จะมีให้อาหารปลา แล้วก็จะเป็นบันไดเดินขึ้นไปแบบนี้นะคะทุกคน นะคะทุกคนเข้ามาบรรยากาศนะคะ ปังมาก แล้วก็จะมีจุดคัดกรองตรงนี้นะคะทุกคนโอเค และนี่ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะเพื่อนๆ ปังปุริเยค่ะ นี่จุดชมวิวเขางู ราชบุรีนะคะ อุทยานหินสวยที่สุดในเมืองไทยนะคะ
แจ็คไปเดินอยู่บนนู้นไป
สวยมาก สมความล่ำลือแม่ คุ้มค่าการพักผ่อนนะคะ เพราะว่ากว่าเออจะได้ออกมาข้างนอกสักทีนึงนะคะ ก็ได้มาพักผ่อนเห็นธรรมชาติแบบนี้ก็แบบ สบายใจ นะคะเพื่อนๆคนมีปลาด้วยปลาเยอะมาก ทุกคนคือมันเยอะมากจริงๆดู ดูดิสวยมาก เริ่มเบาๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องตกใจ เก๋มาก อันยองค่ะทุกคนตอนนี้อยู่ที่ตลาดอัมพวันนะคะทุกคน ปังมากบรรยากาศปังมากค่ะพี่สาว แต่ก็มีความ social distancing นะคะ ใส่แมส เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศค่ะทุกคน
โอเคค่ะทุกคน <laughs> จะบอกว่ามาสารภาพนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยจะถึงประมาณทุ่มสองทุ่มแล้วนะคะ แต่ว่าลืมมาปิดคลิปนะคะ แล้วก็ลืมมาสรุปให้ฟังด้วยนะคะ ว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะนู่นนี่นั่น ก็เลยเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะจะก็ไปทั้งหมดอยู่ที่เอ่อสามที่นะคะ ก็จะมีที่แรกเนี่ยก็คืออ่าร้านคาเฟ่ตามธรรมชาตินะคะ อันนี้จะบอกว่าอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ แล้วก็ที่ที่สองเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ อุทยานเขาหินงูนะคะทุกคน แล้วก็ที่ที่สามที่สุดท้ายเนี่ยก็คืออ่าตลาดน้ำอัมพวานะคะ ซึ่งทั้งหมดนะคะก็คนค่อนข้างที่จะแบบ ไม่เยอะมากนะคะ เพราะด้วยเอ่อเพิ่งคลายล็อกโควิดนะคะ แต่ก็จะบอกว่าก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ ก็คือใส่แมสพกแอลกอฮอล์นะคะ พอขึ้นรถก็ต้องฉีดแอลกอฮอล์นะคะนู่นนี่นั่นนะคะอ่าที่แรกก่อนเลยนะคะที่คาเฟนะคะ ซึ่งจะบอกว่าทุกคนมันสวยมากๆจริงๆนะคะ อันนี้ไม่ได้เวอร์เลย แล้วต้องขออภัยทุกคนไว้ก่อนนะคะว่า แจ็คเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้เก็บ เอ่อ ไปเก็บฟุตเยอะนะคะ แบบไม่ได้ถ่ายบรรยากาศให้ดูมากมาย ซึ่งจะบอกว่ามันสวยมากนะคะ คือเขาจะมีเป็น เอ่อ ทั้งคาเฟ่แล้วก็ฟาร์มด้วยนะคะ ซึ่งคาเฟ่เนี่ยก็น่ารักมากนะคะ มี อ่า รถให้เด็กเล่นด้วยนะคะ เหมือนแบบถ้าใครพาลูกใครพาหลานมานะคะ ก็สามารถให้น้องไปนั่งเล่นอะไรได้นะคะ แล้วก็ข้างในร้านเนี่ยก็ตกแต่งสวยงามนะคะ รวมไปถึงอาหารก็โอเคนะคะ รสชาติโอเคเลยนะคะ แล้วก็นั่งชิลๆได้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของฟาร์มนะคะ ซึ่งจะอยู่ในนั้นเลย จะมีทั้ง เอ่อ ฟาร์ม เอ่อ อะไรนะ ฟาร์มแพะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีไอ้นี่มีนี่ทุกคน มีนั่งรถไฟด้วยนะคะ เหมือนแบบนั่งรถไฟแล้วก็ชมรอบฟาร์มนะคะ อะไรอย่างเงี้ย เก๋มากเลย คือจะมีข้างหน้านะคะ ข้างหน้าเขาก็จะมีที่ตรวจนะคะ แล้วก็จะมีการซื้อแบบว่าซื้อหญ้าหรือซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเป็นเหมือนชุดๆนะคะทุกคน แล้วก็สามารถเข้าไปหา เข้าไปให้อาหารกระต่ายได้ม้าได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมีหลายอย่างมาก แต่ว่าเสียดายนะคะที่แจ็คไม่ได้เข้าไปนะคะ ก็คือตอนนั้นหิวมากก็เลยแบบ เข้าไปกินที่คาเฟ่ก่อนนะคะ แล้วก็แบบ เอ่อ มีต้อง อ่า ไปหลายๆที่นะคะ ก็เลยไม่ได้แบบอยู่นานมากนะคะ ก็แอบเสียดายนิดนึงนะคะ แต่ก็สวยมากๆนะคะ ถ้ามีโอกาสอยากไปอีกนะคะ และรอบหน้าเนี่ย ถ้ามีโอกาสจริงๆเนี่ย ก็จะไปแล้วก็แบบเก็บบรรยากาศให้ทุกคนดูฉ่ำๆไปเลยนะคะ โอเค จบกันไปที่แรกนะคะ ที่ที่สองเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของอุทยานเขาหินงูนะคะ ซึ่งแจ็คก็ไม่เคยไปมาก่อนนะคะ ไปครั้งแรกนะคะ ก็คือจะบอกว่าสวยมากๆนะคะ ทุกคนค่ะ คือวิวแบบภูเขาธรรมชาติ สำหรับใครที่แบบเบื่อบ้านนะทุกคน แล้วแบบโควิดมันนานใช่ป่ะ เราอยู่แต่บ้าน เจอแต่ตึกอะไรเงี้ย อยู่ในกรุงเทพอะ วันๆเจอแต่ตึก เจอแต่ออนไลน์หน้าคอมนะคะ เหนื่อยหรือแบบเบื่ออะไรเงี้ย คือจะบอกว่าไปที่เนี่ยคือแบบเลิศมากๆนะคะ คือแบบมันเป็นฟีลธรรมชาติ เจอปลา เจอน้ำ เจอภูเขา เจอท้องฟ้า คือดีมากๆนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวก็เห็นใน ก็คือเห็นในฟุกแล้วเนาะ ก็คือดีมากๆนะคะที่นี่ แล้วก็มีให้อาหารปลาด้วยนะคะ ก็คือแบบ ใครที่แบบต้องการเจอธรรมชาติอย่างแจ็คนะคะ ก็คือตอบโจทย์มากๆ อ่ะ มาที่สุดท้ายนะคะ คืออุท ไม่อุทยานอะไรเอ่ย มาที่สุดท้ายก็คือเป็นตลาดอัมพวานะคะ ซึ่งตลาดอัมพวาเนี่ยก็จะบอกว่าคนค่อนข้างน้อยนะ เพราะว่าด้วยความที่โควิดอะเนาะ ก็ นักท่องเที่ยวก็น้อยนะคะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ เอ่อ ไปเดินดูต่างๆของต่างๆนะคะ แล้วก็ ก็คือไปตลาดอัมพวาก็ไปได้ปลาอินทรีมา ได้ของกินได้อะไรมาเต็มเลยนะคะ แล้วก็กลับบ้านมานะคะทุกคน ซึ่งจะบอกว่าทริปนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่นะคะ คือพี่เนี่ยเป็นคนที่พาแจ็คไปนะคะ แล้วก็คุณแม่ด้วย เนาะ แล้วก็แฟนพี่ด้วยนะคะ ก็คือทริปนี้คือเลิศมากๆ เป๊ะปังอลังเวอร์นะคะ แจ็คชอบมาก คือตอนแรกอะ อ่า แจ็คก็เบื่อ เบื่อกรุง ไม่ใช่เบื่อกรุงเทพ เบื่อบรรยากาศเดิมๆที่แบบ เอ่อ ตื่นเช้ามาเรียน เจอแต่ตึก ไม่ได้เจอธรรมชาติอะไรเลยนะคะ แต่เนี้ยเหมือนเราได้ไปเปิดหูเปิดตา ในส่วนของแบบ part การแบบเที่ยวอะเราไม่ได้เที่ยวมานานอะเราก็มาได้เที่ยวนะคะมันก็แบบ เติมเต็มอะอิ่มฟูมากๆนะคะโอเคนะคะก็ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะก็สำหรับใครนะคะที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะที่สำคัญกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แจ็คด้วยนะคะและใครนะคะที่อยากจะพูดคุยกันนะคะก็คอมเมนต์มาใต้ล่างนี้ได้เลยนะคะหรือใครอยากติชมก็ได้นะคะก็คอมเมนต์มาเลยนะคะอันไหนที่ติเพื่อก่อเนี่ยแจ็คก็จะเอาเก็บไปแล้วก็ไปปรับปรุงนะคะทุกคนค่ะ ก็ ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงโควิดอยู่นะคะก็ให้ทุกคนนะคะดูแลตัวเองเนาะแบบ รักษา เขาเรียกอะไรมาตรการนะคะก็คือใส่แมสอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่ามันก็น่ากลัวนะคะโรคนี้นะคะไม่รู้จะหายเมื่อไหร่นะคะ ก็นั่นแหละนะคะทุกคนก็แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะว่าจะพาไปไหนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อย่าลืมติดตามกันนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน